นี่ก็เป็น แตงกวาลุงอันนะครับ ซึ่งลุงอันหยอดเมล็ดไว้ มือนี้เป็นมือที่สามครับผม นะครับ มือสามของการหยอดเมล็ดครับ ก็ถือว่างอกโอเคครับผม หนึ่งหลุมนี่ลุงอันหยอดไปสามเมล็ดนะครับ ส่วนพันธุ์อะไรนั้นก็เลือกตามใจชอบนะครับ ครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ นะครับ ขึ้นเสมอกันอาจจะมีบ่ขึ้นบ้างครับเนื่องจากว่าตอนที่เขาหยอดไปนั้น มดเอาไปรับประทานนะครับ <laughs> เดี๋ยวลุงอันก็ต้องตามซ้อมมือเรา นะครับ กำลังงามๆเลยครับผม ครับ อีกสองวันลุงอันจะมาพ่นฮอร์โมนครับผม ช่วงนี้กะระวัง นะครับ เต่าแตง จิ้งหรีดนะครับที่จะมากัดต้นมันนะครับ ที่จะมากัดต้นแตงครับบ่เป็นต้นมันนะครับ <laughs> ครับ ก็ต้องระมัดระวังครับ โอเคครับ ฝากติดตามแตงกวาลุงอันด้วยนะครับ พื้นที่นี้ก็ประมาณเกือบสองงานครับผม สวัสดีครับ